สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับครูแนนอีกแล้วนะคะใน Aksorn on learn ในคาบที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการประมาณผลลัพธ์ของการคูณไปใช่ไหมคะ ซึ่งครูแนนก็พานักเรียนดูโจทย์ในกิจกรรมฝึกทักษะทักษะกันนิดเดียวเองใช่ไหมในคาบนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกทำโจทย์กันต่อนะคะ ซึ่งชุดแรกที่เราจะทำกันวันนี้เนี่ยก็คือกิจกรรมฝึกทักษะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่งของ Aksorn นะคะ อ่ะให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบสี่ นะ จะเจอกิจกรรมฝึกทักษะแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งข้อแรกเนี่ยจะพูดถึงโรงงานผลิตนมสดใช่ไหม เราทำกันไปแล้วจำได้ไหมเอ่ย เพราะงั้นข้อหนึ่งเนี่ยคุณแนนข้ามเลยนะคะ เราจะมาดูที่ข้อสองกันต่อเลยนะ ในข้อสองนะคะ โจทย์บอกว่า ฟาร์มเลี้ยงไก่เนี่ยเก็บไข่ไก่ได้วันละ แปดพันสามร้อยสี่สิบเก้า ฟอง ในเดือนเมษายน ฟาร์มแห่งนี้จะเก็บไข่ไก่ได้ประมาณกี่ฟอง นักเรียนเห็นคำว่าประมาณใช่ไหมคะ ถ้าเจอคำนี้แปลว่าเราไม่ต้องคูณเลขตรงๆนะ ให้เราใช้การหาค่าประมาณนะมาช่วยเรา อันนี้คุณแอนจะไม่ได้เขียนแสดงวิธีทำละเอียดมากนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มของจำนวนไข่ไก่กันก่อนเลย จำนวนไข่ไก่ที่เก็บได้ในหนึ่งวันเนี่ยได้ทั้งหมด แปดพันสามร้อยสี่สิบเก้า ฟอง ซึ่งนักเรียนคิดว่าเราจะประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มอะไรดีคะ เพื่อให้สะดวกต่อการคูณเลข อย่าลืมนะว่าเราต้องการเลขที่มันกลมๆมา เพราะฉะนั้นก็ประมาณให้เป็นค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ อ่า ถ้าเราหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เราก็จะต้องดูที่หลักร้อย หลักร้อยคือเลขสาม เราก็จะประมาณเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่าก็คือประมาณเป็น แปดพัน นะคะ และในเดือนเมษายนนักเรียน เดือนเมษายนมีกี่วันคะ เออ ถ้านักเรียนคนไหนไม่ทราบว่าเดือนเมษายนมีกี่วัน นักเรียนจะทำข้อนี้ไม่ได้เลยนะ อ่า ในเดือนเมษายนมีวันทั้งหมด สามสิบ วันนะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ค่าประมาณของ สามพัน เอ่อ แปดพันสาม ร้อยสี่สิบเก้า คูณ สามสิบ เนี่ย ก็คือประมาณเป็น แปดพัน คูณกับ สามสิบ แทนใช่ไหมคะ อ่า เราก็เอา แปด คูณ สาม เลย แปด คูณ สาม ได้ ยี่สิบสี่ แล้วก็เติม ศูนย์ อีก สี่ ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่าในเดือนเมษายนเนี่ย ฟาร์มแห่งนี้จะเก็บไข่ไก่ได้ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ฟองนะคะ อ่ะ มาที่ข้อ สาม กันบ้าง ข้อ สาม บริษัทขายเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ เครื่อง ถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ราคาเครื่องละ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาท บริษัทจะได้เงินจากการขายทั้งหมดประมาณกี่บาท มีคำว่าประมาณอีกแล้ว อ่า อย่าไปคูณเลขนะ ถ้าคูณเนี่ยข้อนี้เหนื่อยมากเลยนะ เออ เราก็จะเริ่มประมาณกันเลย อ่า ประมาณจำนวนเครื่องกันก่อนนะคะ จำนวนเครื่องคอมพิวเตอร์คือ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ เครื่องนะ นักเรียนว่าเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มใกล้เคียงอะไรดี ประมาณเป็น เจ็ดร้อย ใช่ไหมคะ อ่า เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มเต็มร้อยนะคะ ก็คือดูหลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลข สาม ก็จะประมาณเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า ก็คือ เจ็ดร้อย นั่นเอง แล้วก็ราคาของคอมพิวเตอร์นะ ราคาของคอมพิวเตอร์คือ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ถ้าเราต้องการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน จำนวนเต็มพันนะ ก็ต้องดูหลักอะไรเอ่ย ดูหลัก หลักร้อยใช่ไหมคะ หลักร้อยคือเลขแปด ก็จะประมาณเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่าก็คือ หนึ่งหมื่น นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ย ถ้าเราต้องการหาผลคูณของ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ คูณ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ย เราก็หาค่าประมาณของ เจ็ดร้อย คูณกับ หนึ่งหมื่น แทนนะคะ ซึ่ง เจ็ดร้อย คูณกับ หนึ่งหมื่น นักเรียนก็เอา เจ็ด คูณ หนึ่ง ก่อนได้ เจ็ด ใช่ไหม แล้วเติมศูนย์อีกกี่ตัวเอ่ย เติมศูนย์อีก หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า แสดงว่าบริษัทจะได้เงินจากการขายทั้งหมดประมาณ เจ็ด ล้านบาทนะคะ อ่า มาดูข้อสี่กันต่อ ข้อสี่ บัตรผ่านประตูเข้าสวนสนุกแห่งหนึ่ง ราคาใบละ ห้าร้อยหกสิบเก้า บาท ต้องการซื้อให้นักเรียนชั้น ป สี่ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ คน จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดประมาณกี่บาท ประมาณอีกแล้ว อ่า เราก็ประมาณเลยค่ะ อย่างแรกคือประมาณราคาตั๋วก่อน แล้วก็มาประมาณจำนวนนักเรียนเนาะ ซึ่งราคาตั๋วเนี่ย ห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย มีค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยคือ หกร้อย ใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันจำนวนของนักเรียนเนี่ย หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบสี่ ถ้าเรา หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เราก็จะตอบได้ว่า จำนวนนักเรียนเนี่ยมีค่าประมาณเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า เพราะฉะนั้นก็จะต้องจ่ายเงินทั้งหมดประมาณเท่าไหร่เอ่ย ก็จะหาค่าประมาณของ ห้าร้อยหกสิบเก้า คูณกับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่ ก็คือหาค่าประมาณของ หกร้อย คูณ หนึ่งพัน นั่นเอง ซึ่ง หกร้อย คูณ หนึ่งพัน มีค่าเท่ากับ อ่า เราเอา หก คูณ หนึ่ง ก่อนได้ หก นะคะ แล้วก็เติม ศูนย์ อีก ห้า ตัวเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดประมาณ หกแสน บาทนะคะ อ่ะ มาที่ข้อห้า ข้อห้านะ โรงงานขายส่งปลาทูให้ร้านค้านะคะ ประจำสัปดาห์ละ แปดพันสองร้อยสาม เข่ง ถ้าปลาทูหนึ่งเข่งมีสามตัวนะคะ โรงงานแห่งนี้จะต้องใช้ปลาทูสัปดาห์ละประมาณกี่ตัว อ่ะ เราก็จะมาหาค่าประมาณของจำนวนปลาทูที่โรงงานส่งให้กับร้านค้ากันก่อน ซึ่งจำนวนปลาทูที่โรงงานส่งให้กับร้านค้าคือ แปดพันสองร้อยสาม ใช่ไหมคะ อ่า ค่าประมาณจำนวนใกล้เคียงจำนวนเต็มพันก็คือ แปดพัน นั่นเอง อ่า เราก็จะได้ว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยจะต้องใช้ปลาทูสัปดาห์ละประมาณ ก็จะได้เป็น แปดพัน คูณกับ สาม ใช่ไหมคะ แปดคูณสาม ได้ ยี่สิบสี่ แล้วก็เติมศูนย์อีก สาม ตัว ได้เป็นประมาณ สองหมื่นสี่พัน ตัวนะคะ อ่ะ แล้วก็ข้อหกนะคะ พ่อค้ามีข้าวสาร เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ กระสอบ แต่ละกระสอบหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม พ่อค้ามีข้าวสารรวมทั้งหมดประมาณกี่กิโลกรัม อ่ะ เราก็จะหาค่าประมาณของจำนวนกระสอบกันก่อน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ กระสอบนะคะ อ่ะ เราก็จะหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะคะ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันก็ต้องดูหลัก หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขสอง จะประมาณเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า ก็คือประมาณเป็น เจ็ดพัน นั่นเอง แล้วก็น้ำหนักของหนึ่งกระสอบนะ หนึ่งกระสอบหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ ถ้าเราต้องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะคะ ก็ต้องดูหลักสิบใช่ไหมคะ หลักสิบเป็นเลขสอง ก็จะประมาณเป็นจำนวนที่น้อยกว่าก็คือ หนึ่งร้อย นั่นเอง แสดงว่าผลคูณของ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบสี่ คูณกับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย เราสามารถประมาณได้จาก เจ็ดพัน คูณกับ หนึ่งร้อย ซึ่งมีค่าเท่ากับ เอา เจ็ดคูณหนึ่ง ได้ เจ็ด แล้วก็เติมศูนย์อีก ห้า ตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าพ่อค้าเนี่ยมีข้าวสารรวมทั้งหมดประมาณ เจ็ดแสน กิโลกรัมนะคะ อ่ะสำหรับกิจกรรมฝึกทักษะตัวนี้เนี่ยก็ให้นักเรียนได้ฝึกประมาณหาผลลัพธ์ใช่ไหมคะอ่าแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราเรียนกันไปก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผล ซึ่งเรายังไม่ได้ลองทำกันเลยอ่าเราจะมาลองทำกันในแบบฝึกหัดชุดถัดไปนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่งของ Aksorn ในหน้า ห้าสิบเอ็ด นะคะ หน้า สิบเอ็ด เนี่ยก็จะมีโจทย์ที่เป็นสถานการณ์มาให้เราเนาะ ให้เราหาค่าประมาณผลลัพธ์ แล้วก็ให้เราตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะ มาดูที่ข้อแรกกันเลย ข้อแรกโจทย์บอกว่าอาคารแห่งหนึ่งสูง สิบแปด ชั้น แต่ละชั้นใช้กระจกทำหน้าต่างชั้นละ สี่ร้อย แผ่น อาคารแห่งนี้ใช้กระจกทำหน้าต่างทั้งหมดประมาณกี่แผ่นนะคะ เจอคำว่าประมาณก็คือให้เราหาค่าประมาณผลลัพธ์นั่นเองอ่ะก่อนอื่นนะ จำนวนชั้นเนี่ย มี สิบแปด ชั้นใช่ไหมคะ สิบแปด เนี่ยมีค่าประมาณ ใกล้เคียง จำนวนเต็มอะไรเอ่ย จำนวนเต็มสิบนะคะ เพื่อให้ง่ายนะ จำนวนเต็มสิบคืออะไรเอ่ย ถ้าจำนวนเต็มสิบก็ต้องดูหลัก หลักหน่วย หลักหน่วยเป็นเลขแปดก็จะประมาณเป็นจำนวนที่มากกว่าคือ ยี่สิบ นั่นเอง ส่วน จำนวนกระจกที่ใช้ทำหน้าต่างในแต่ละชั้นคือ สี่ร้อย อันนี้เป็นเลขกลมๆอยู่แล้วเราไม่ต้องประมาณนะคะ เพราะฉะนั้นอาคารแห่งนี้ใช้กระจกทำหน้าต่างทั้งหมดประมาณ ก็คือ หาผลคูณของ ยี่สิบ คูณ สี่ร้อย แทนนั่นเอง ซึ่ง ยี่สิบ คูณ สี่ร้อย เนี่ยได้เท่าไหร่คะ สองคูณสี่ได้ แปด ใช่ไหม แล้วเราก็เติมศูนย์เพิ่มอีก สาม ตัว อ่า แสดงว่าอาคารแห่งนี้ใช้กระจกทำหน้าต่างประมาณ แปดพัน แผ่น นะคะ และยังไม่จบนะ ต้องตรวจสอบความสมเหตุสมผลด้วย เราก็ไปหาว่า สิบแปด คูณ สี่ร้อย เนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่า เนื่องจาก สิบแปด คูณกับ สี่ร้อย เนี่ย มีค่าเท่ากับ เจ็ดพันสองร้อย นะคะ ดังนั้น คำตอบของเราเนี่ยที่เป็นค่าประมาณก็คือ แปดพัน ก็มีความสมเหตุสมผลเนาะ เป็นคำตอบนะคะ เป็นคำตอบ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเนาะ อ่ะ ต่อมามาที่ข้อสองนะคะ ข้อสอง พ่อสะสมธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท จำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉบับ พ่อมีเงินทั้งหมดประมาณกี่บาทนะ ประมาณไม่ต้องคูณเลขจริงๆนะ อ่ะ อย่างแรกเลย ธนบัตรฉบับละ ห้าสิบ บาท อันนี้เป็นเลขกลมๆอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปประมาณนะ มีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ฉบับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมาหาค่าประมาณกันก่อน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย มีค่าประมาณ ใกล้เคียง จำนวนเต็มอะไรคะนักเรียน จำนวนเต็มร้อยนะ จำนวนเต็มร้อยนะคะ เราก็จะดูที่หลัก หลักสิบนะคะ หลักสิบเป็นเลขเจ็ด เราก็จะประมาณเป็นจำนวนที่มีค่ามากกว่า ก็จะประมาณเป็น สามร้อย นั่นเอง อ่า เพราะมีเงินประมาณเท่าไหร่ เราก็หาผลคูณของ ของ ห้าสิบ คูณกับ สามร้อย นั่นเอง ซึ่ง ห้าสิบ คูณกับ สามร้อย เนี่ย เราก็เอา ห้า คูณ สาม ก่อนได้ สิบห้า แล้วก็เติมศูนย์เพิ่มอีก สาม ตัว แสดงว่าพ่อมีเงินทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมคะ อ่ะ แล้วก็จะมาตรวจตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันต่อนะ เนื่องจากก็ไปหาผลคูณจริงๆนะคะ ก็คือ ห้าสิบ คูณกับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย มีค่าเป็นเท่าไหร่นะ ถ้านักเรียนไม่ทราบนักเรียนก็ใช้การคูณในแนวตั้งแบบนี้นะ ซึ่งครูแนนจะใช้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คูณ ห้า นะคะ เพราะว่า ห้าสิบ เนี่ยเป็นพหุคูณของ สิบ เนาะ อ่ะ เอา ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ใส่ ศูนย์ ทด สอง ห้า คูณ เจ็ด เป็น สามสิบห้า บวกตัวทด สอง เป็น สามสิบเจ็ด ห้า คูณ สอง เป็น สิบ บวกตัวทด สาม นะ เป็น สิบสาม แล้วก็เติม ศูนย์ เพิ่มอีก หนึ่ง ตัวนะคะ แสดงว่าจริงๆ เนี่ยพ่อมีเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนว่าคำตอบที่เราได้เนี่ย คำตอบเกิดจากการประมาณคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย มีความสมเหตุสมผลไหม อ่า แน่นอน ค่าใกล้เคียงกันมากเลย ดังนั้นคำตอบของเรา หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย เป็นคำตอบ ที่สมเหตุสมผลเป็นคำตอบที่สมเหตุ สมผล นะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราได้ฝึกทำโจทย์กันเยอะเลยเนาะในเรื่องของการประมาณผลลัพธ์การคูณใช่ไหมคะ ซึ่งในเรื่องนี้นักเรียนก็จะได้ทวนเรื่องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มไปในตัวด้วยอ่าโชคดีมากเลย คุณครูแนนยิ่งกลัวอยู่ว่าอาจจะมีนักเรียนบางคนลืมไปแล้ว ถ้าได้เรียนอันนี้เนี่ยเชื่อได้เลยว่าทุกคนจำได้แล้วใช่ไหมคะว่าการประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มทำยังไง แล้วก็นอกจากนี้เราก็เอาเรื่องการประมาณค่าเนี่ยมาประยุกต์กับเรื่องการคูณใช่ไหมคะนักเรียนอ่านักเรียนเห็นประโยชน์ของมันแล้วใช่ไหม อ่าอย่าลืมนะคะว่าโจทย์ที่คุณแนนไม่ได้พาทำให้นักเรียนฝึกทำด้วยตัวเองที่บ้านนะ สำหรับคาบนี้คุณแนนฝากไว้เท่านี้นะคะเราพบกันใหม่คาบหน้านะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education